อ่าโอเคครับ ก็สวัสดีด้วยนะครับผม ก็ตัวใหม่ก็จะเป็น X-mouse ตามที่แอดมินเขาประกาศนะครับ ประกาศอัปเดตล่าสุดมาที่ใช้ได้ก็คือ มี X-mouse เอ็ม จี เมาส์จาก เมาส์จากที่อันนี้นะที่มันเป็นเมาส์มาโครโดยเฉพาะ จะใช้พวก เอ เอช เค ตามคลิปก่อนอะไรอย่างนี้ไม่ได้ละ อ่ะ แล้วก็บล็อกไม่ให้ไม่ให้สคริปต์เมาส์เวอร์ชันเก่าๆด้วยนะ แต่ที่เขาแนะแนะนำมาก็เป็น X-mouse ที่มันใช้ได้ก็คือวิธีใช้เราไปโหลด X-mouse มา อ่ะ X-mouse หาโหลดได้นะ ติดตั้งกดเปิดมาเลย กดเปิดมาปุ๊บกด add แล้วก็ไปเลือกตัวเกมนะครับผม อ่ะ อันนี้จะเป็นตัว test นะ E E W C ถ้าจะเป็น ถ้าเป็นของเซิร์ฟ ที เอช หรือเซิร์ฟอะไรก็แล้วแต่นะ ก็ดูตามรูปเอา กดโอเค แต่ทีนี้ อ่า มาถึงตามชื่อมันนะ คลิกซ้ายเนี่ย เราจะให้เป็นตัวนี้นะครับผม อ่า simu ไป เห็นป่ะ simulated key เราก็ใส่เป็นมาโครยิงตรง อ่า เราก็จะก๊อปโค้ดมา ปั๊บ copy โค้ดมาใส่นะครับ ตั้งนี้เป็นเลขหก แค่นี้นะ ใส่นี้เป็นเลขหก อ่ะ หรือใครที่เก่งๆเรื่อง X-mouse ก็ไปตั้งเอา basic ก็ประมาณนี้ ใส่โค้ดไป ตั้งนี้เป็นเลขหก กดโอเค กด apply ตรงนี้นะครับผม อ่ะ แล้วดูปืน ปรับเป็นตุ๊บตัว X ด้วยนะ อ่า ประมาณนี้ อ่า ถ้าเป็นตัว A ก็ประมาณนี้ ปืนก็จะนิ่ง นิ่งหน่อย ต้องมี skill ด้วยนะ อันนี้เป็นตัว test มันไม่มี skill อะขี้เกียจไปฟาร์ม อ่ะ มานี้ หรือไม่ก็เอาสคริปต์ไปทำเพิ่มได้ นี่ผมได้สคริปต์ไว้ แล้วก็อันนี้ อ่ะ กลับมา มาโครปั๊มยานะครับผม ก็ผมใช้เป็นข้างเมาส์ หรือไม่ก็กดเลขสามก็ได้ อ่ะ อ่ะ ไม่ได้ดิ ข้างเมาส์ ปุ่มข้างเมาส์ของทุกคนอยู่ตรงไหนก็ใช้อันนั้น อ่ะ ข้างเมาส์นี้ หรือคลิกขวาอย่างนี้ แล้วแต่นะ แล้วแต่คนจะตั้ง ผมจะใช้เป็นเมาส์ button สี่นะครับ ถ้าเป็นตัวนี้ ผมก็ไป simulated key ใส่ key อันนี้ก็ปรับเป็นเลขหนึ่งเลยนะ กดโอเคไป กด apply แล้วมันก็จะปั๊มสามช่องนี่ อ่า เดี๋ยว test ที่โล่งๆแล้วกัน สักตรงนี้ อ่ะ กดเลขสามปั๊บ เอ้ย กดข้างเมาส์ดิ เห็นป่ะ กดข้างเมาส์มันจะตั้งให้ ปั๊ม ปั๊ม ปั๊มตั้ง ปั๊มตั้ง อ่า ประมาณนี้นะครับ นี่ มันจะตั้งให้ปั๊มยาสามช่องเลย ปึ๊บ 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 ประมาณนี้ ก็ไปลองตั้งเอาดู เดี๋ยวให้สคริปต์เมาส์ สคริปต์เมาส์นี่ทิ้งไว้ในดิสนะ มันสามารถเอาไปใช้กับพวกเมาส์อื่นๆได้นะ พวกเมาส์ Razer Logitech ลองเอาไปแต่งต่อเพิ่มได้ ถ้างงตรงไหนก็คอมเมนต์ถามแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย